สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอธิบายโจทย์คำถามใน Assignment graph 2 การอธิบายนี้เราจะเลือกเป็นโจทย์ข้อที่ 3 เริ่มจากการวิเคราะห์โจทย์นี้กันก่อนนะครับ ในเว็บไซต์นี้จะประกอบด้วย n web page แล้วก็แต่ละเพจจะเชื่อมกันด้วย Hyperlink ซึ่งเราต้องการหาค่าเฉลี่ยของความยาวลิงก์ในการเข้าถึงแต่ละเพจ ยกตัวอย่างในรูปนะครับผม จากเพจ 1 ไปเพจ 2 ความยาวลิงก์ที่สั้นที่สุดจะเป็น 1 ก็คือเส้น edge ตรงนี้ หรือว่าจากเพจ 1 ไปเพจ 4 เพจ 1 ไปเพจ 4 จะมีความยาวลิงก์ที่สั้นที่สุดเป็น 2 ก็คือจะเป็น 1 ไป 2 แล้วก็ 2 ไป 4 ตรงนี้จากเส้น edge ก็จะเป็น 2 โดยเราจะเอาค่าความยาวลิงก์ที่สั้นที่สุดนี้ของทุกเพจมารวมกันแล้วก็หารด้วยจำนวนทั้งหมดเพื่อหาค่าเฉลี่ยครับผม การนำเข้าข้อมูลก็คือเราจะ list เป็นรายการคู่ ซึ่งจะเป็นจำนวนเต็ม AB ซึ่งจะแทนจาก page A ไปยัง page B โดยคั่นด้วยช่องว่าง แล้วก็จากนั้นเราจะทำการจบข้อมูลนำเข้าด้วย 00 จากตัวอย่างนำเข้าข้อมูลตรงนี้ ถ้าจากหน้า 4 ไป 3 จากหน้า 4 ไป 3 ดังรูปก็จะมีความยาวลิงก์ที่สั้นที่สุดเป็น 1 ต่อมาจะเป็นการอธิบายในส่วนของโค้ดนะครับ โดยเราเริ่มจากการประกาศตัวแปรในการรับข้อมูลครับ ก็คือ a กับ b จะเป็นจำนวนเต็ม จากนั้นเราก็จะเข้า while loop ในการรับค่าคู่ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเพจแรกไปยังหน้าเพจอีกอันที่ 2 เมื่อมีค่าที่รับเข้ามาเป็น 00 จะให้ทำการเบรกครับ จากนั้นเราก็จะใส่ค่าที่รับเข้ามา ab เข้าไปในกราฟนี้ อันนี้จะเป็นในส่วนของการรับค่า ต่อไปเราจะอธิบายในส่วนของฟังก์ชัน BFS ในการทำงานหาเส้นทางนะครับผม อันนี้เราก็จะประกาศตัวแปรว่าเช็ค node ที่ถูกเข้าชมแล้ว ส่วนตรงนี้จะเป็นการเก็บลำดับ node ที่ต้องไป แล้วก็ parent ตรงนี้ก็คือ node เริ่มต้นจะให้ค่าเป็น-1แล้วก็ตัวนี้จะเป็นการเก็บค่าจาก start vertex ครับผม โดยตรงนี้เราจะเริ่มจากการ push ค่า start vertex เข้าไปใน queue ในส่วนของ while loop ตรงนี้จะเริ่มเช็คจาก queue ต้องไม่ว่าง จากนั้นจะเข้า loop โดยการดึง current vertex pop current vertex ออกมา แล้วก็เช็ค ในส่วนของโหนดรอบๆ ในเงื่อนไขที่ว่าหากในส่วนของ current vertex และโหนดรอบๆ ถ้ายังไม่ถูกไป visit หรือว่าเยี่ยมชมตรงนี้ จะทำการ push โหนดนั้นเข้าไปในคิว แล้วก็จะปรับค่า visit เป็น true จากนั้นจะทำการบันทึกระยะทางในส่วนของ dist ตรงนี้ แล้วก็ประกาศให้ในโหนดนี้เป็น current vertex ของโหนดต่อๆไป ต่อมาในส่วนของการคำนวณค่าเฉลี่ยของระยะทาง จะมีการประกาศ total path เพื่อนับจำนวนเส้นทางที่มีอยู่จริง แล้วก็อันนี้จะเอาเก็บผลรวมของระยะทางทั้งหมด โดยเริ่มจาก loop นี้จะทำการสร้างตัวแปร parent แล้วก็ dist ใหม่ จากนั้นจะทำการเรียกฟังก์ชัน BFS แล้วเข้า loop ในการตรวจสอบเส้นทาง โดยเราจะตรวจสอบเส้นทางจากเงื่อนไขที่ว่า i ไม่เท่ากับ j แล้วก็และ dist j ไม่เท่ากับค่าที่เราประกาศเอาไว้ จากนั้นถ้าเข้าเงื่อนไขนี้จะแสดงว่ามีเส้นทางจาก i ไปถึง j โดยจะบวกระยะทางทั้งหมดลงใน sum distance ตรงนี้ แล้วก็จะเพิ่มจำนวนเส้นทางทั้งหมดลงใน total path
ต่อไปจะเป็นการแสดงการคำนวณค่าเฉลี่ยของเส้นทาง โดยเราทำการประกาศตัวแปร parent และ dist อีกครั้ง จากนั้นจะทำการเรียกใช้ฟังก์ชัน breadth first search ตรงนี้ แล้วก็จะเข้า loop ในการหาว่าในส่วนนี้มีเส้นทางจริง ๆ หรือเปล่า โดยถ้าหากว่า i ไม่เท่ากับ j แล้วก็และ dist j ไม่ใช่ค่าที่เรากำหนดไว้ในตรงนี้ จะแสดงว่ามีเส้นทางระหว่าง i ไปถึง j เมื่อเข้าเงื่อนไขในตรงนี้เราก็จะทำการเพิ่มค่า j ลงไปใน sum distance หรือว่าบวกระยะทางทั้งหมด เราก็จะทำการเพิ่มค่า dist j บวกระยะทางทั้งหมดลงใน sum distance แล้วก็เพิ่มจำนวนเส้นใน total path ในส่วนของการแสดงผลลัพธ์ตรงนี้ เราก็จะเอา sum distance มาหารด้วย total path แล้วก็เราจะกำหนดให้มีทศนิยม 3 ตำแหน่งตรงนี้ เมื่อเราลองรันออกมา จะได้ค่าเฉลี่ยของเส้นทางทั้งหมด ดังในตัวอย่างนำเข้าข้อมูล ขอบคุณครับ